สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมาพูดถึงสงครามเย็นมีสาเหตุมาจากอะไร มีวิธีการปิดล้อมฝ่ายตรงข้าม และมีวิธีการแสวงหาพันธมิตร เข้าร่วมอย่างไรครับ ผมนายไกรสิทธิ์เก่าพองรหัส ศูนย์แปดหก ครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายบาซิน บัวฉายรหัสนักศึกษาศูนย์หกห้าครับ
สวัสดีครับ ผมนายฮาซานในชลัดครับ รหัส ศูนย์แปดห้า สาเหตุของสงครามเย็นเป็นความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ ระหว่างสองมหาอำนาจคือสหรัฐอเมริกาฝ่ายโลกเสรี และสหภาพโซเวียต ฝ่ายคอมมิวนิสต์ โดยสาเหตุหลักดังนี้ ความแตกต่างระหว่างอุดมการณ์สหรัฐทุนนิยม ประชาธิปไตย เสรีภาพในการแสดงออก โซเวียต คอมมิวนิสต์เผด็จการพรรคเดียว ควบคุมสื่อและเศรษฐกิจ การแย่งชิงอิทธิพลหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ทั้งสองฝ่ายจัดการขยายอิทธิพลไปยังประเทศที่ได้รับเอกราชใหม่ โดยเฉพาะในเอเชีย แอฟริกา และละตินอเมริกา ความไม่ไว้วางใจกันและกัน การแข่งขันด้านอาวุธ สะสมอาวุธนิวเคลียร์ และการพัฒนาเทคโนโลยีด้านทางทหาร และการแข่งขันอวกาศ การล่มสลายของพันธมิตรชั่วคราวหลังจากร่วมมือกันโค่นนาซีเยอรมนี สหรัฐ และโซเวียต ก็กลับมาเป็นคู่แข่งอีกครั้ง ขอบคุณครับ
ต่อไปเป็นวิธีการปิดล้อมฝ่ายตรงข้ามนะครับ ทั้งสองฝ่ายใช้ยุทธศาสตร์หลากหลายในการปิดล้อม หรือจำกัดอิทธิพลของอีกฝ่ายลัทธิทรูแมนนะครับ สหรัฐประกาศให้การสนับสนุนประเทศที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์ เช่นกรีซและตุรกีแผนมาร์เชลสหรัฐให้เงินช่วยเหลือฟื้นฟูเศรษฐกิจยุโรปตะวันตกครับเพื่อป้องกันการแพร่ขยายของคอมมิวนิสต์การสร้างพันธมิตรทางทหารสหรัฐก่อตั้งนาโต องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือครับ การใช้สงครามตัวแทน เช่น สงครามเกาหลี สงครามเวียดนาม สงครามอัฟกานิสถาน โดยสนับสนุนฝ่ายที่เห็นว่าเป็นพันธมิตรทางอุดมการณ์ การโฆษณาชวนเชื่อและสงครามจิตวิทยา เช่น การแข่งขันกีฬา การแข่งขันอวกาศ การเผยแพร่แนวคิดผ่านสื่อ
วิธีการแสวงหาพันธมิตร การสร้างพันธมิตรเป็นกลยุทธ์สำคัญในการขยายอิทธิพล การให้ความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจและการศึกษา เช่น สหรัฐส่งนักวิชาการและเงินทุนไปยังประเทศกำลังพัฒนา การสนับสนุนรัฐบาลที่เป็นมิตร เช่น สนับสนุนผู้นำที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์ แม้บางครั้งจะเป็นเผด็จการ การจัดตั้งองค์ระหว่างประเทศ เช่น สหรัฐสนับสนุน ยู เอ็น ไอ เอ็ม เอฟ World Bank เพื่อสร้างระบบโลกเสรี ขบวนการไม่มีฝักใฝ่ฝ่ายใด ประเทศอย่างอินเดีย อินโดนีเซีย อียิปต์ และ ยูโกสลาเวีย เลือกไม่เข้าร่วมกับทั้งสองฝ่าย แต่ก็ถูกดึงดูดด้วยผลประโยชน์จากทั้งสองฝั่ง ขอบ
คุณ
ครับ